สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงวิธีการจัดการงานกระสอบนะคะ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย pattern คร่าวๆของเราให้ฟังก่อนเนาะว่าเราแบบ
อืม
มีวิธีการยังไงบ้าง
ใช่เพราะว่างานกระสอบคือเอามาข้อดีของมันก็คือ มันต้นทุนถูก
ต้นทุนถูกหลากหลาย แล้วก็
อืม
มีค้าแบบค้าไซส์อะไรประมาณนี้เหมาะกับสำหรับแบบ
อ่า
ไลฟ์ขายแบบเพื่อเพิ่มความหลากหลายในไลฟ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยเพราะว่าต้นทุนมันถูกนะครับถ้าเกิดว่าเอางานที่มีจำนวนมาคือเรายังไม่มีกลุ่มลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันก็ จะขายออกยากเสี่ยง
เสี่ยง โอเค
อ่า
อ่ะปะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย
อ่ะนี่นะครับ คือสมมุติว่าเราได้งานมานะฮะ เป็นงานใหม่เนาะเป็นงานกระสอบ เราอาจจะเอามาร้อยพันกี่ตัวก็ว่าไปคือมาถึงแล้วเราก็ต้อง เอามาจัดแบบจัดอะไรก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าอยากอันนี้คืออยากให้มันออกไวๆนะครับ พอเสร็จปุ๊บพอเราเอามาไลฟ์ขาย คือ งานก็จะแบ่งเป็น ขายออก อันเนี้ยขายไม่ออก อันนี้ตำหนิ คืองานกระสอบมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งขายออกอันนี้เราอาจจะขาย 2-3 ราคาหรืออะไรแล้วแต่เรานะ หรืออาจจะขายราคาเดียวไปเลยแต่ก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดมันขายออกก็คือขายออก อ่ะ ขายออกเสร็จปุ๊บ เราทำไงเราก็ อันนี้คือเขาสมมุติว่าขายในไลฟ์ก็คือ ก็ต้อง ลูกค้าก็จะมีถุงของตัวเองนะครับสำหรับร้านเรานะ
ก็เขียนว่าลงถุง
ก็ลงถุงไป ลงถุง พอเสร็จปุ๊บ จ่ายเงิน
ไม่ มันมีโอนกับไม่โอน
นั่นแหละ จ่ายไม่จ่าย ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายปุ๊บเราก็ส่ง อันนี้คือ ควรทำนะครับควรทำนะการจัดการงานอะไรเงี้ยส่งให้ลูกค้า ส่งเสร็จ รับกับไม่รับ สมมุติว่าปลายทางอะไรเงี้ย ไม่รับ ไม่รับนี่คือไม่รับของนะครับลูกค้าไม่รับของก็มีนะครับเป็นเรื่องปกติอุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อต้องย่ออย่างนี้โอเค สมมุติว่า รับปุ๊บก็จบ อันนี้ก็จบ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายทำไง ไม่จ่ายเราก็เอาวนกลับมาขาย
ปล่อยจอง
ก็คือเอาวนกลับมาขายใหม่ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนก่อน ขายใหม่ จะขายใหม่มารวมกับตรงนี้เลยก็ได้ มารวมกับตรงนี้เลยก็ได้นะครับเป็นงานใหม่ก็คือลงมาขายใหม่เลย ออกไม่ออกตำหนิ หรือว่า จะมาขายใหม่ในลักษณะของเซลล์ก็ได้ เซลล์ คือลดราคา ถ้าเกิดว่าส่งรับไม่รับก็เหมือนกันครับไปที่เดียวกันเลย ไปที่เดียวกันเลยนี่ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่รับนะครับเป็นของตีคืน พอเสร็จปุ๊บอันนี้ถ้าเกิดไม่ออกเราทำไง ไม่ออกก็วนกลับมาขายใหม่ก็ได้ วนกลับมาขายใหม่หรือ รวมไว้ก่อนรวมไว้เพราะว่ามันเยอะๆปุ๊บ อันนี้ก็ รวมไว้ เซลล์ ตอนแรกเราขายเราอาจจะขายประมาณ อย่างร้านเรา59เนี่ย59 69ถ้าเกิดว่าตัวที่มันไม่ออกปุ๊บเรารวมไว้เยอะๆ เราอาจจะมาเซลล์เหลือราคาประมาณ39
หรือ49
49คือแล้วแต่นะฮะอันนี้คือการออกแบบนะออกแบบ ปุ๊บทีนี้ก็จะมีออกกับไม่ออกอีก ก็ทำเหมือนเดิมครับถ้าเกิดออกก็จบไป จบแต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกปุ๊บเราก็อาจจะเก็บรวบรวมไว้แล้วก็มาเซลล์ลงมาอีกทีหนึ่งหรือว่าเซลล์เท่าเดิมก็ได้ เพราะว่าบางทีลูกค้าที่ต้องการตัวนั้นอาจจะไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ตำหนิรวบรวมอาจจะ
ขายเหมา
ขายเหมา อย่างร้านเราทำอย่างนี้ขายเหมา100ตัวเพราะว่าคือตำหนิเนี่ย เวลาเราจะเอามาไลฟ์ขายทีละตัวมันค่อนข้างเสียเวลาเพราะว่าเราต้องแจ้งตำหนินะครับคือร้านเราค่อนข้างเน้นคุณภาพนิดนึงคือถ้าเกิดว่าตำหนิตรงไหนเราต้องแจ้งแล้วลูกค้าเขาต้องรับได้นะฮะ
หรือว่าถ้าเป็นร้านอื่นก็จะเป็น
ไม่งั้น
ขายตำหนิในส่วนที่ลูกค้ารับได้ก็ได้เพราะว่ามันมีบางตัวที่ลูกค้ายินดีที่จะจ่ายได้ในราคางานใหม่เลยอ่ะ
อันนี้คือแล้วแต่
เพราะว่าบางทีอาจจะเลอะนิดหน่อยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละร้านที่ตัดสินใจเลยว่าจะทำยังไงกับตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือแล้วแต่ลูกเล่นประมาณนี้คือเราต้องออกแบบนะครับสมมุติว่า เราออกแบบดีอ่ะเวลามันรันโฟหรืออะไรมันจะดีงานมันจะไม่จม เพราะว่าคนส่วนใหญ่สมมุติว่าขายออกประมาณ 80% ขายไม่ออก 20 ปุ๊บแล้วรวบรวมไว้เรื่อยๆสั่งงานใหม่สุดท้ายสต็อกบวมบวมตรงไหนบวมตรงนี้ เป็นไปได้หรือบางคนพอเห็นตำหนิเฮ้ยตำหนิแม่งเยอะอย่างนี้ทำไงดีวะ รู้สึกว่าแม่งเอามาไม่คุ้มเลยตำหนิเยอะ จริงๆคิดอย่างนี้มันไม่ได้ซะทีเดียวเพราะว่ามันต้องดูที่ตัวเลขว่าออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับที่ part ก่อนๆที่เราทำออก80กว่าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ยไม่ออกกี่เปอร์เซ็นต์ตำหนิกี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะพอมันไล่งานปุ๊บ พองานใหม่ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้เริ่มเยอะเรามองว่าเฮ้ย งานเต็มบ้านไปหมดเลยหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันออกไปแล้วมันทำกำไรไปแล้วก็เยอะ ที่ไม่ออกเราก็หาวิธีจัดการสิเราก็มาเซลล์สิตำหนิเราก็ขายเหมาสิหรือว่าเรามาขายปลีกหรือว่าขายให้แบบแม่ค้าไปขายต่ออะไรอย่างงี้สิ เนี่ยครับคือ เราต้องหาวิธีจัดการครับไม่งั้นมัน ก็สต็อกบวมบ้างเต็มบ้านบ้างตำหนิเยอะหรือว่าอะไรคือแบบ ต้องออกแบบครับต้องออกแบบถ้าเกิดเราไม่คิดสุดท้ายมันก็จะไป ในแนวทางที่แบบว่า ยังไงเดีย มั่วๆนะฮะมั่วๆประมาณนี้แล้ว
อือฮึ
งานที่เข้ามาอย่างที่บอกเนี่ยพอออกมาเป็นเงี้ย80 80 10 10ก็ได้หรืออะไรเงี้ย งานกระสอบเราต้องเข้าใจว่าอัตรากำไร อัตรากำไรมันไม่ใช่ว่า20 บาทอ่ะก็คิดตัวละ20 บาทอย่างนี้ไม่ได้นะครับเวลาคิดอัตรากำไร เราต้องคิด แบบนี้ฮะ สมมุติว่า งาน กระสอบ100ตัว งานกระสอบ100ตัว อ่ะ แบ่งเป็น80เอาตามนี้เลยนะ80ออก10ไม่ออก10ตำหนิอันนี้ คิดง่ายๆนะครับสมมุตินะ ทีนี้เวลาการคิดกำไรปุ๊บสมมุติว่าเราเอามาตัวละ50 บาท ต่อตัว เราเอาไปขายสัก75อันนี้เป็น75ลบ50 25ขออนุญาตไม่คิดพวกค่าถุงนู่นนี่นั่นนะมันไม่งั้นมันจะ
กลมๆไปก่อนให้คำนวณ
หรือว่าคิดไปเลย
ไม่เราว่ากลมๆไปก่อน
กลมๆไปก่อนมันจะได้คำนวณง่ายๆนะครับแต่มันจะประมาณนี้นะฮะ
อืม อือฮึ
ไม่ออก10ตัวเอ้ย ขอโทษครับ ไม่ออก10ตัวถูกแล้ว
ต่อ10ตัวอาจจะขายเป็นเซลล์ต่ำสุดทักอ่ะ
เอาละ ขายเท่าทุนไปเลย
50 อืม
50 50 5 5 50เท่ากับ0แล้วก็ตำหนิเรายอมขาดทุนเลยเพราะว่าคือคนเขาคงไม่ค่อยนี่แหละ
อืม
ยอมขาดทุนเอาสักกี่บาทดี
เอา 30ก็ได้
สัก 30 บาทสมมติ
อืม
ลบ20ทีนี้ครับ อันนี้คือกำไร ขั้นต้นนะครับ ต่อตัวนะ เวลาเราคำนวณเอา80นะครับ เอาจำนวนตัวนะครับ มาคูณตรงนี้ ก็จะได้เป็น แบ่งมาก่อน
ให้กดเครื่องคิดเลขได้ไหม
ก็ได้อ่ะ25คูณ80อันนี้0คูณ10อันนี้ลบ20
25คูณ 80 เท่ากับ2,000
คูณ 10 2,000
อืม อันนี้ศูนย์
0 นี่ลบ200
อือฮึ
อ่ะอันนี้รวมกัน จะกลายเป็น 1,800 นี่ครับกำไรที่แท้จริงคือตรงนี้ฮะ อ่ะเราซื้อมา100ตัว ตัวละ50 บาท 5,000 นี่ฮะ <coughs> ต้นทุน 5,000 บาท นี่ครับกำไรเฉลี่ย กำไรเฉลี่ยเท่ากับ 1,800 บาท <coughs> อันนี้คือ100ตัวนะครับ อันนี้คือทั้ง100ตัวนะ เอามาเฉลี่ยกันแล้ว เห็นไหมครับว่า เวลาเราคิดอะเราจะคิดแค่ว่าเราขาย75 บาทกำไรตัวละ25ไม่ได้ เราคิดอย่างนั้นไม่ได้ครับ เราคิดแค่ว่าแบบ โอเค100ตัวกำไรตัวละ25แหละ ผิดครับ กำไรมันเหลือตกตัวละ
18 บาท หารเฉลี่ย
หรือ 18 บาทต่อตัว บาทต่อตัวเนี่ย กำไรที่แท้จริงมันจะอยู่ประมาณนี้จริงๆจริงๆมันจะมีค่าแพ็คค่านู่นนี่นั่นค่าแรงค่าอะไรด้วยแหละแต่ว่าเอาง่ายๆคือเฉพาะ gross profit margin แล้วกัน เป็นกำไร ขั้นต้นนะครับ จะอยู่ที่18 บาทเห็นไหมครับต่างกันเยอะนะ25กับ18ต่างกัน7 บาทนะครับ เนี่ยเวลาเราคำนวณงานกระสอบเราต้องคิดแบบนี้ฮะ แล้วมันเป็นเหตุผลอีกว่าทำไมเราต้องรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์และตรงเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เพราะเราสามารถเอามาคำนวณตรงนี้ได้ เนี่ยฮะ อันนี้คือภาพใหญ่ที่คนหลายๆคนตกม้าตายนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรายิ่งขายยิ่งไม่ค่อยได้กำไรเลยหรือว่า ขาดทุนหรือว่าสต็อกบวมนะครับเพราะว่ากำไรที่แท้จริงมันคือตรงนี้ฮะ นี่ แล้วก็สัดส่วนของงานที่ออกกับไม่ออกนะครับ คือเวลาเราขายไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเอ้ยขายได้ว่ะขายได้ว่ะเนี่ยมันค่อยๆบวมขึ้นครับไอ้ 10% 10% 5% อะไรตรงเนี้ย มันค่อยๆบวมขึ้นบวมขึ้นจนรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมงานไม่ออกมันเริ่มเยอะแล้วหรืออะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ทำไมขายได้ขายดี แต่ไม่รวยขึ้นเลยอะไรอย่างงี้ครับพอตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอะไรอีก
ไม่มีแล้วนะ
ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการจัดการงานกระสอบนะครับ
อือฮึ
โอเค
โอเคคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้อะค่ะ